หัวไทรสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เทศบาลตำบลหัวไทรกับผมนายเรวัต ด่านตันติสุภกุล นายกเทศมนตรีตำบลหัวไทร ขอนำท่านสู่เทศบาลตำบลหัวไทร ซึ่งผมได้ทำให้ หัวไทรเป็น เมืองน่าอยู่ และยั่งยืน โดยนำกรอบแนวคิดเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน เพื่อพัฒนาเมืองน่าอยู่ มีส่วนร่วมสู่การเติบโตที่เป็นมิตร กับสิ่งแวดล้อม ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีสวัสดีครับ
เสียงปี่สั่งค่าว เราทำนอง ริ้วรวงเหลืองทองหอมระริน ที่ตรงขอบฟ้าสกุณาโบยบิน สายรุ้งเสกสิน แผ่นดินของ
เทศบาลตำบลหัวไทรสวัสดีครับ เทศบาลตำบลหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่รับผิดชอบ 1.8 ตารางกิโลเมตร มีประชากร 4,224 คน 1,825 ครัวเรือน อาชีพหลักของประชาชนในพื้นที่คืออาชีพค้าขาย เทศบาลตำบลหัวไทรได้นำกรอบแนวคิดเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน มากำหนดเป็นแนวนโยบายและใช้บริหารเมือง ครอบคลุมทุกมิติของการพัฒนา ได้แก่เมืองอยู่ดี คนมีสุข สิ่งแวดล้อมยั่งยืน เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และการบริหารจัดการที่ดี ประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ประกอบอาชีพค้าขาย โดยเทศบาลตำบลหัวไทรจัดให้มีตลาดสด ร้านค้าและแผงลอย ริมบาทวิถี และจัดให้มีตลาดเพื่อการท่องเที่ยวทุกวันอาทิตย์คือหลาดริมคลองหัวไทร ด้านคนมีสุข เทศบาลตำบลหัวไทรได้จัดการให้คนมีสุขภาพที่ดี ได้รับการศึกษา สวัสดิการ พิทักษ์สิทธิที่เหมาะสมเท่าเทียม ส่งเสริมครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเอื้ออาทร สร้างสวรรค์สังคม ดำรงประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น
เที่ยวลาวริมคลองล่องเรือชมนกขึ้นบกยกยอ7ชุมชนคุณธรรมเทศบาลตำบลหัวไทรหัวไทรสวัสดีครับ
หัวไทรสวัสดีค่ะ
หัวไทรสวัสดีค่ะ เราขอต้อนรับผู้ที่มาเยือนชุมชนหัวไทรชุมชนคุณธรรม ซึ่งมีคนน่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับ มีมิตรไมตรีแก่ผู้ที่มาเยือนค่ะ
หัวไทรสวัสดีครับ เที่ยวหลาดริมคลอง ชมวิถีชีวิต ของชนสามเชื้อชาติ ไทยจีน ไทยมุสลิม ไทยพุทธ ชิมอาหารอร่อยที่หลาดริมคลองหัวไทรครับผม
ดีเลิศฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หัวไทรสวัสดีค่ะ ขนมจีนใต้สะพานค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืน เทศบาลตำบลหัวไทรได้ดูแลใช้ประโยชน์จากธรรมชาติในเมือง เพื่อสร้างระบบนิเวศที่ดี ไม่ว่าจะเป็นด้วยดิน น้ำ ต้นไม้ อากาศ และขยะมูลฝอย การจัดการขยะมูลฝอย เทศบาลตำบลหัวไทรได้รณรงค์สร้างความรู้ ความเข้าใจ และจิตสำนึกของคนในชุมชน จนทำให้ในปัจจุบันสามารถลดขยะเป็นถนนปลอดถัง เทศบาลร่วมมือกับองค์การจัดการน้ำเสีย มีการจัดการน้ำเสีย2ระบบด้วยกัน คือ ระบบบึงประดิษฐ์สำหรับน้ำเสียครัวเรือน และโรงฆ่าสัตว์ และระบบถังเติมอากาศสำเร็จรูปแบบเลี้ยงตะกอนเพื่อจัดการน้ำเสียตลาดสด สามารถเปลี่ยนน้ำเสียเป็นน้ำใส ก่อนปล่อยลงสู่ลำคลอง นอกจากนี้เทศบาลตำบลหัวไทรได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เหมาะสมและความเป็นระเบียบกับเมือง ได้แก่ ลาดริมคลองหัวไทร ชายทะเลบ้านหน้าศาล สี่แยกหน้าศาล บริเวณริมคลองหน้าสำนักงาน ในปี 2560 เทศบาลตำบลหัวไทรได้เข้าร่วมโครงการเมืองคาร์บอนต่ำกับองค์กรการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ทำให้เกิดการประหยัดพลังงาน น้ำวัสดุ ส่งผลดีต่อเทศบาลตำบลหัวไทรและต่อระบบสิ่งแวดล้อมโดยรวม และในปัจจุบันเทศบาลตำบลหัวไทรได้จัดตั้งวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ พร้อมเปิดตลาดปลอดสาร อาหารปลอดภัย เพื่อเป็นเมืองอาหารปลอดภัยตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ในการบริหารจัดการองค์กรของเทศบาลตำบลหัวไทร เทศบาลได้เสริมศักยภาพองค์กรด้วยการจัดตั้งเป็นทีมงานคุณภาพ 4 ทีมสี เพื่อสร้างความเป็นผู้นำ ผู้ตามความร่วมมือ ความสามัคคีภายในองค์กร เป็นทีมสีคุณภาพที่มีหน้าที่ในการปรับสภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการทำงาน โดยใช้ชื่อกิจกรรมว่าหัวไทรสุข 5 ส.สร้างสุข ในการบริหารจัดการที่ดี เทศบาลตำบลหัวไทรได้จัดการกับปัญหาด้วยนวัตกรรม ได้แก่ นวัตกรรมจิตอาสาข้างบ้าน เป็นนวัตกรรมด้านคนมีสุข เนื่องจากเทศบาลตำบลหัวไทรได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ พบว่ามีผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังจำนวน 114 คน คิดเป็นร้อยละ 12.82 ซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุเหล่านี้ขาดระบบดูแล เทศบาลตำบลหัวไทรจึงได้จัดทำโครงการจิตอาสาข้างบ้านขึ้น เพื่อทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพัง ลดความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้สูงอายุ อีกหนึ่งโครงการที่เป็นนวัตกรรมครอบคลุมทั้ง 4 มิติที่ดี คือโครงการนวัตกรรมหลาดริมคลองหัวไทรเพื่อให้หัวไทรเป็นหัวไทรที่น่าอยู่และยั่งยืน ด้านเมืองอยู่ดี หลาดริมคลองหัวไทรเป็นศูนย์เชื่อมโยงในการจัดการผังเมือง และความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ด้านคนมีสุข เมื่อมีหลาดริมคลองหัวไทรจึงมีการค้าขายมีศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งหมดกลับดีขึ้น ด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืน หลาดริมคลองหัวไทรทำให้คนรู้จักจัดการกับขยะ มีการดูแลรักษาแม่น้ำลำคลอง มีภูมิทัศน์สวยงาม ถูกกำหนดเป็นตลาดปลอดภัย ด้านเทศบาลแห่งการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดี หลาดริมคลองหัวไทรใช้หลักการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้ามาบริหารจัดการ มีหุ้นส่วนจากภาครัฐ และประชาชนเข้ามาเสริมการพัฒนา